เพราะว่าผมไม่คิดว่าพี่ชูวิทย์จะออกมายอมรับว่าได้รับเงินจากสารวัตรสัวจริง นะครับและเป็นเงินจำนวนหกล้าน คือผมคิดว่าเมื่อคืนเขาก็ต้องคิดแหละว่าจะแก้สถานการณ์นี้ยังไงเพราะเขารู้ว่าผมมีของ ว่าผมว่าต้องมีของแน่หุ้ยแต่ว่าไอ้เงินหกล้านเนี่ยมันนั่นไปตรงกับไอ้ ไปทำบุญทีละสามล้านสามล้านเลยโป๊ะเชะพี่ชูวิทย์เลยออกมาโพสต์เมื่อคืน ว่าเป็นยอดเงินแค่หกล้านแล้วผมก็ไม่ได้รับเงิน ผมเอาเงินโจรไปนะครับนะแล้วก็เอาไปทำบุญนะอย่างนี้เขาเขาอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโรบินฮูด นะครับแต่เป็นโรบินฮูดที่ไปรับเงินโจรมาเอาไปทำบุญต่อถ้าเกิดไม่มีค่า จี พี เนี่ยผมจะยกย่องพี่เลยและถ้าเกิดว่าพี่เปิดเผยกับประชาชนตั้งแต่วันแรก ที่สารวัตรสัวติดต่อมา ตามสไตล์ที่ควรจะเป็น จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนประชาชนทุกคนที่ที่ฟังผมแถลงอยู่ตอนนี้ ถ้าตามสไตล์พี่ชูวิทย์เนี่ย สารวัตรสัวมาติดต่อ ป่านนี้โพสต์ด่าแล้วครับออกมาแฉแล้วครับมึงจะเอาเงินมาให้กูแต่กูรับไว้กูเอาไปทำบุญต่อ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่ชูวิทย์เขาเป็นคนที่ ถ้าจะรับอะไรแล้วแสดงว่า จะอาจจะมีการจนต่อพยานหลักฐานเพราะเขารู้ว่าผมมีของในมือ นะครับแล้วเขาก็รู้ว่าผมมีของอะไรบ้าง ภาพนี้นะครับคือถุงที่ใช้ในในวันนั้นนะครับเป็นถุงขนาดมาตรฐานสี่ความสูงสี่สิบเซน นะครับแล้วก็ความกว้างก็สามสิบสองเซนติเมตรนะครับขอบข้างๆสิบสองเซนติเมตร ธนบัตรแบงค์พัน นะครับธนบัตรแบงค์พันเนี่ย จะมีความ สูงเนี่ย เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร นะครับ อ่ะภาพที่เห็นเนี่ยทุกคนในที่ผมบอกให้ไปซูมดูก่อนว่าความลึกของถุงมันมีแค่ไหน นะครับ ให้ไปซูมดูนะ ถุงใบนี้ ถ้าเกิดวางเงินเนี่ย เจ็ดจุดสอง นะครับ ถ้าเกิดว่าสามกองมันจะเป็น สิบแปดจุดสี่ เซนติเมตร เท่ากับถุงใบนี้ที่เมื่อวานเนี่ย ผม ต้องมีการคำนวณนะครับว่าปากถุงเนี่ยตามเส้นสีแดงตรงนี้แต่ว่ามันยังวัด ความสูงตรงนี้ไม่ได้มันก็ต้องมาเทียบเคียงกับมุมนี้ซึ่งเป็นมุม มุมที่สามารถที่จะวัดได้ว่าตรงนี้มันเหลือกี่เซน นะ เราจะมาดูว่าเงินยอดเงินมันหกล้านหรือว่ามันสิบล้านกันแน่นะเอาแค่ดูว่าคนโกหกก่อนแต่ผมจะบอกว่า อันนี้ไม่ใช่ยอดเงินที่ไปบริจาคสามล้านครับ ผมไปเห็นคอมเมนต์ว่า พี่ชูวิทย์เนี่ยเขาแฉเพื่อชาติ นะครับโอเคชาติผมเห็นเห็นด้วยผมดีใจผมซาบซึ้ง นะครับแฉเพื่อชาติเนี่ย สุดยอดเลยนะครับแต่อย่าบอกแล้วแฉเพื่อชาติส่วนหนึ่งเข้าเป๋าส่วนส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ต้องไปพิจารณากัน
จากกรณีที่ท่าน เฟซบุ๊ก ษิทราเบี้ยบังเกิดนะคะเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนของนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มค่ะทนายความชื่อดังนะคะได้มีการโพสต์ภาพเงินสดก้อนนะคะบรรจุในถุงกระดาษระบุว่าแฉไปไถไปนะคะคนที่คุณเห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดหมดศรัทธาโดยระบุว่าไถสีเทามาห้าสิบล้านบริจาคเอาหน้าทีละสามล้านสร้างภาพกลับตัวกลับใจไม่อยากให้มีอาชีพแบบนี้สร้างประเด็นข่าวแล้วรีดไถใครยอมจ่ายก็ไม่พูดถึงคนที่บอกว่ารวยแล้วไม่เอาเงินให้คิดใหม่เพราะยิ่งรวยยิ่งโลภกลายเป็นที่วิจารณ์สนั่นโซเชียลค่ะแล้วก็เป็นที่ให้ชาวเน็ตนะคะคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าทนายตั้มนั้นโพสต์ถึงใครนะคะต่อมาทางด้านของนายชูวิทย์ค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะในเรื่องดังกล่าวค่ะว่าเงินสองถุงถุงละสามล้านที่ทนายตั้มพูดถึงเห็นแล้วจำได้ชัดเจนเป็นเงินที่นายตำรวจผู้ใหญ่นอกราชการคนหนึ่งที่ผมรู้จักมานานนำมาให้ที่โรงแรมของผมโดยบอกว่าเป็นเงินของสัวให้ผมช่วยหยุดโจมตีผมบอกไปว่าไม่รับเคลียร์มันไม่สามารถช่วยอะไรได้ผมยังต้องแชร์ต่อแต่นายตำรวจท่านดังกล่าวยืนยันยัดเยียดให้ผมรับเอาไว้และสิ่งที่ง่ายที่สุดคือผมเก็บเงินไปใช้ส่วนตัวเพราะว่าไม่มีใครทราบแต่ผมเลือกที่จะนำเงินในถุงแรกจำนวนสามล้านไปบริจาคให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เดือนที่แล้วและอีกถุงจำนวนสามล้านเท่ากันไปบริจาคให้โรงพยาบาลศิริราชในวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาทั้งสองครั้งมีสื่อมวลชนไปทำข่าวเป็นสักขีพยาน และผมก็ยังแฉเรื่องส่วยอย่างต่อเนื่องหลักการของผมชัดเจนตรงไปตรงมาไม่ปฏิเสธแต่เงินที่ยัดมาไม่เคยคิดจะใช้ส่วนตัวแม้แต่สักบาทเดียวหากผมจะเก็บเอาไปใช้เอาไว้แจกอีหนูก็ได้แต่เงินแค่นี้ไม่มีความหมายหากมีห้าสิบล้านมาให้อย่างที่ทนายตั้มว่าจริงผมก็นำไปบริจาคอีกจะเรียกผมว่าอะไรก็ได้นักบุญคนบาปโรบินฮูดนักแฉใจบุญหรือใครจะเอาอย่างผมก็ได้แต่ส่วนใหญ่มันรับแล้วเข้ากระเป๋าตัวเองทั้งนั้นลองถามทนายตั้มดูสิครับอย่าเรียกผมว่าคนดีหรือมาศรัทธาอะไรผมเลยครับผมก็ไม่ใช่ฮีโร่อยู่แล้วส่วนใครจะตราหน้าผมก็ขอรับอย่างน่าชื่นตาบานว่าผมนั้นเป็นโจรเพียงแต่เป็นโจรที่เอาเงินบาปไปทำบุญยังนึกไม่ออกเลยจะทำให้ดีกว่านี้ได้ยังไงใครรู้ช่วยบอกที ซึ่งต่อมานะคะก็ปรากฏว่าทางด้านของทนายตั้มก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับทันทีค่ะว่าแหมพี่ชูวิทย์ใจบุญจริงๆนี่ถ้าผมไม่โพสต์จะมีคนรู้ไหมว่ารับเงินพวกนี้มาแต่ผมว่ามันคนละยอดกันนะและอีกคอมเมนต์ค่ะที่ว่าหลังจากเห็นโพสต์นี้ตอนนี้พี่ชูวิทย์ก็รับแล้วนะครับว่ารับเงินจากสารวัตรสัวที่แกรับเพราะว่าแกจะเดาได้ว่าผมไม่มีอะไรมากกว่านี้แต่ยอดนี้จะเอาไปบริจาคจริงหรือเปล่าพรุ่งนี้รู้กัน ล่าสุดกันท่านผู้ชมวันนี้นะคะตอน สิบโมงตามที่ทนายตั้มได้นัดสื่อมวลชนเอาไว้โดยได้กล่าวว่าการออกมาแถลงนั้นได้รับข้อมูลไม่ใช่แค่สายเดียวเป็นสิ่งที่ต้องนำมาพูดเพื่อสังคมโดยระบุถึงการที่นายชูวิทย์ยอมรับว่าได้รับเงินจากสารวัตรสัวจริงแต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะเคยระบุว่าไม่รับเงินแม้แต่บาทเดียวทนายตั้มค่ะก็ยังได้กล่าวถึงถุงเงินที่ตนนะคะนำมาโพสต์ว่ายอดเงินเนี่ยมันไม่ใช่แค่หกล้านตามที่นายชูวิทย์ออกมาโพสต์นะคะแต่มีจำนวนเงินกว่าสิบล้านบาทเลยทีเดียวหากเทียบกับความยาวของถุงเงินตามภาพที่ตนเองได้นำมาโพสต์ค่ะโดยได้เล่าถึงที่มาที่ไปของเงินด้วยนะคะว่าเบื้องต้นก่อนที่สารวัตรสัวจะเป็นข่าวนะคะมีกล่องดวงใจของคุณชูวิทย์นะคะพากลุ่มเว็บพนันไปหาคุณชูวิทย์ที่โรงแรมเดวิสโดยเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ทุกคนนะคะต้องตะลึงทั้งประเทศเนี่ยนั่งอยู่ด้วยโดยถือเงินสองถุงเข้าไปนะคะและมีการเรียกเงินเป็นทอดๆจึงขอถามคุณชูวิทย์นะคะให้ยืนยันว่าในวันนั้นมีตัวแทนเว็บพนันหรือไม่ส่วนที่อ้างว่าเงินที่ไปบริจาคไม่ใช่ของสารวัตรสัวในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยที่คุณชูวิทย์นำไปบริจาคสามล้านกลับเคยให้สัมภาษณ์ว่าเงินที่นำไปบริจาคเป็นเงินจากพรรคพวกที่ทำงานสุจริตนะคะจึงเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกันทนายตั้มนะคะอ้างว่าแก๊งนี้มีการเกี่ยวข้องกับอาบอบนวดชื่อลาลิซ่าซึ่งมีการเรียกเงินจากอาบอบนวดดังกล่าวนะคะแต่เมื่อไม่จ่ายจึงมีการจองเวรกันต่อมาค่ะ ทนายตั้มนะคะยอมรับด้วยว่าการออกมาวันนี้นะคะมองว่าประชาชนเนี่ยยังไงก็ยังเชื่อคุณชูวิทย์อยู่ฝากไปถามถึงคุณชูวิทย์นะคะว่าเคยแตะคนที่ชื่อว่าแทนไทยบ้างหรือไม่นะคะวันตรุษจีนเนี่ยได้พาแทนไทยไปที่โรงแรมเดวิสจริงหรือไม่ซึ่งพอก่อนหน้านี้นะคะแทนไทยเนี่ยมีชื่อปรากฏในเพจของคุณชูวิทย์เพียงหนึ่งวันนะคะแล้วก็เงียบหายไปเลยถือเป็นการเรียกรับเงินหรือเปล่านะคะทนายตั้มเนี่ยบอกด้วยนะคะว่าการเรียกนั้นได้รับการประสานจากกล่องดวงใจของคุณชูวิทย์นะคะสนิทกับคนที่ทำออนไลน์นะคะทำบุหรี่ไฟฟ้าและกัญชาโดยมีเทคนิคเรียกไปที่โรงแรมอ้างว่าจะเอาเงินไปทำบุญนะคะจากการประเมินคร่าวๆเนี่ยส่วนตัวทนายตั้มมองว่ามากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคะโดยไม่รวมเงินดิจิตอลอีก ห้าสิบ ล้านค่ะอย่างไรก็ตามยืนยันว่าที่ออกมาให้ข้อมูลนะคะไม่ได้รับงานจากเว็บพนันออนไลน์นะคะทนายตั้มบอกว่าตนเองเนี่ยไม่ได้นำข้อมูลมาจากเว็บพนันออนไลน์เพราะว่าตนเองนั้นไม่คบค้ากับคนพวกนี้แต่ว่ายอมรับไม่ได้กับโรบินฮูดจอมปลอมค่ะผิดหวังกับนายชูวิทย์นะคะยอมรับหากถูกทัวร์หลังจากนี้นะคะก็จะเดินหน้าแฉต่ออีกส่วนที่หลายคนมองนะคะว่าเป็นเกมการเมืองหรือเปล่านะคะทนายตั้มบอกว่าลาออกจากพรรคเพื่อไทยนานแล้วและพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็เคยชวนนะคะแต่ก็ได้ตัดสินใจไม่ไปร่วมนะคะโดยยืนยันว่าการเลือกรอบนี้เนี่ยจะไม่สมัครพรรคไหนอีกนะคะส่วนที่บอกว่าปกป้องภูมิใจไทยนั้นทนายตั้มนะคะบอกว่าจะร่วมแฉเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอีกคนนะคะซึ่งมีข้อมูลแล้วก็จะเล่นตอนที่ใกล้เลือกตั้งให้ประชาชนได้รู้กันไปเลยค่ะ ทนายตั้มนะคะยังได้บอกอีกว่าจริงๆแล้วมีสามคนที่ตนเองเนี่ยไม่อยากมีเรื่องเลยในประเทศนี้ก็คือนายสนธิลิ้มทองกูลค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคะแล้วก็นายชูวิทย์นั่นเอง ท่านผู้ชมคะสำหรับประเด็นเรื่องนี้นะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อทางด้านของคุณชูวิทย์จะออกมาตอบโต้อะไรอีกหรือไม่คงต้องรอติดตามค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ